SUV 5 ที่นั่งคันนี้นะคะเลยผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณเพียงแค่ 8,000 ต้นๆเท่านั้นเอง ภายในได้เป็นเบาะหนังสีดำมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ ด้านหน้าของเขาระบบเซ็นทรัลล็อกพวงมาลัย multifunction หน้าจอ touch screen แอร์ออโต้เกียร์ออโต้เบาะหนังสีดำปรับไฟฟ้าในส่วนคนขับมาให้เรียบร้อยเลยนะคะล้อแม็กรมดำสวยๆมาให้อีกด้วยราคานี้สุดพิเศษแน่นอน 459,000 บาทสนใจคันนี้เดี๋ยวเราไปดูคลิปเต็มกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ FC ทุกท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้มาพบกับพิงเพชรยนต์นะคะ พิงอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ สุวินทวงศ์46 สำนักงานใหญ่สาขาที่ 3 ของเรา มีรถให้เลือกมากกว่า 300 กว่าคันแน่นอนนะคะสำหรับวันนี้นะคะสาย Honda บอกเลยว่าห้ามพลาดนะ คันนี้ราคาถูกมาก SUV 5 ที่นั่งผ่อนเพียงแค่ 8,000 ต้นๆเท่านั้นเองนะคะ ใครเป็นสาย Honda บ้างคะสำหรับคลิปนี้นะ ห้ามพลาดกันเลยทีเดียวนะคะ สนใจคันนี้นะคะ โทรสอบถามรายละเอียดกันเข้ามาได้เลย 0827043253 เบอร์พิง add ไลน์ได้นะคะ ได้เป็นสีขาวมุกสวยๆ มาให้กับคุณลูกค้าแบบนี้เลยนะคะ ได้เป็น Honda HR-V 1.8e นะคะ เป็นรุ่น Unlimited ให้อีกด้วยนะคะ 459,000 บาท เครดิตดีลูกค้าจัดไปเลยฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถ นะ ได้รถสวยๆ แบบนี้ไปใช้งานกันเลยผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 8,000 ต้นๆเท่านั้นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดคันนี้กันเลยค่ะ กระจังหน้าของเขาจะได้เป็นสีดำตัดขอบด้วยโครเมียม โลโก้ตรงกลางจะเป็นโลโก้ของทางศูนย์ Honda นะคะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์มาพร้อมกับไฟ daytime running light LED แล้วก็มีไฟตัดหมอกมาให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะ โครงสร้างโครงสร้างเขาได้เป็นสีขาวมาให้กับคุณลูกค้าแบบนี้เลยนะ ในส่วนของล้อคันนี้กันบ้าง คันนี้ได้เป็นล้อแม็กรมดำมาให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยเลยยางปี 2023 แม็กขอบ 17 แม็กแท้เดิมจากโรงงานมีมาให้อีกด้วย ไฟเลี้ยวแบบ LED มาให้นะคะ มือจับก็จะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถ ตัดด้วยโครเมียมสวยๆ มาให้แบบนี้เลย ในส่วนของด้านหน้าของเขาระบบเซ็นทรัลล็อกกระจกปรับไฟฟ้ามีมาให้ เป็นปุ่มอีโก้ค่ะ แล้วก็มาพร้อมกับระบบกันลื่น พวงมาลัยหุ้มหนังสีดำได้เป็นพวงมาลัย multifunction มาพร้อมกับ cruise control หน้าจอ touch screen นะคะแอร์ออโต้คันนี้ได้เป็นเกียร์ออโต้มาให้เช่นเดียวกัน เบาะหนังสีดำตัดด้วยตะเข็บสีเทาภายในคือกว้างขวาง นั่งยืดเหยียดขาได้สบายได้เป็นเบาะปรับไฟฟ้าในส่วนของคนขับมาให้อีกด้วย ตัวน็อตไม่เคยขยับออกจากที่นะคะ ยางเดิมไม่เสื่อมสภาพมาให้กับคุณลูกค้าอีกด้วย ใครที่มองหารถ SUV คันนี้ห้ามพลาดราคานี้สุดพิเศษแน่นอนนะคะ แล้วก็คันนี้นะคะได้กุญแจ keyless มาให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะ เป็นตัว keyless ให้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเลขไมล์กันเลยคันนี้อย่าเบรกกดปุ่ม push start ได้เลยจ้า สำหรับคันนี้นะคะคุณลูกค้า คันนี้เดี๋ยวเราต้องปิดก่อน เรียบร้อยเลยนะคะ สำหรับคันนี้เลขไมล์วิ่งอยู่ที่ 130,000 กิโลได้เป็นเลขไมล์แท้เดิมจากโรงงานมีมาให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยเลย นะคะพวงมาลัยหุ้มหนังสีดำได้เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะมาพร้อมกับ cruise control มาให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยเลยนะมาพร้อมกับหน้าจอ touch screen แอร์ออโต้คันนี้ได้เป็นเกียร์ออโต้เป็นเกียร์ถุงมาให้ตัว P คือเบรกมือไฟฟ้าปุ่ม push start อยู่ตรงด้านข้างนะมาพร้อมกับกล้องถอยหลังระบบความปลอดภัยของเขาจัดเต็มมาให้แน่นอนพื้นที่กว้างขวางน่าใช้งานนะคะไฟฉุกเฉินใช้งานได้ตามปกติเลยกระจกตัวนี้ปรับไฟฟ้ามาให้เช่นเดียวกันนะคะมีปุ่ม Eco Mode ติดอยู่ตรงด้านข้างมาให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยมือจับก็จะได้เป็นแบบโครเมียมมาให้ สำหรับคันนี้นะมาดูในส่วนของ ผู้โดยสารด้านหลังกันบ้างนะคะมาพร้อมกับเบาะหนังสีดำมาให้เรียบร้อยเลยนะคะพื้นที่กว้างขวางน่าใช้งานสุดๆมาพร้อมกับพรมสีดำเช่นเดียวกันสามารถพับเบาะได้นะคะสามารถพับเบาะได้ลูกค้ากดปุ่มนี้ปุ๊บ สามารถพับเบาะนอนขึ้นแบบนอนเรียบได้เลย นะคะคุณลูกค้ายางเดิมไม่เสื่อมสภาพมาให้กับคุณลูกค้าอีกด้วย มือจับแบบโครเมียมมาให้กระจกแท้เดิมจากโรงงาน ยางเดิมไม่เสื่อมสภาพตัวน็อตต่างๆไม่เคยขยับออกจากที่นะคะกับราคาที่ 459,000 บาทสำหรับคันนี้นะในส่วนของยางด้านหลังยางปี 2023 แม็กลมดำแม็กขอบ 10 แม็กขอบ 17 แม็กแท้เดิมจากโรงงานมีมาให้นะคะชุดไฟท้ายตัวนี้แบบ LED มาให้อีกด้วยมาพร้อมกับไฟทับทิมสีแดงมุกอยู่ตรงด้านล่างระบบเซ็นเซอร์อีก 2 จุดอยู่ตรงด้านหลังไฟเบรกดวงที่ 3 ตัดขอบด้วยสีเดียวกับตัวรถมาให้ สำหรับคันนี้แล้วก็ในส่วนที่เก็บสัมภาระคันนี้คือกว้างขวางน่าใช้งานมาพร้อมกับ ไฟส่องสินค้าด้านข้างมีมาให้ ยางเดิมไม่เสื่อมสภาพชุดไฟท้ายแบบ LED มาให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยตัวน็อตต่างๆไม่เคยขยับออกจากที่โครงสร้างโครงสันตัวรถของเขาก็เดิมๆกันเลยนะคะสำหรับใครที่สนใจ SUV นะคะ สำหรับคันนี้นะเป็นรุ่น Unlimited ให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยแล้วก็นานๆทีเขาจะเข้ามาสีขาวมุกกับราคา 400,000 กว่าบาทนี่ถือว่าถูกมากนะคะติดฟิล์มรอบคันนะคะตัดขอบด้วยสีดำมาพร้อมกับคิ้วกันสาดให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยเลย ในส่วนของยางด้านหลัง ยางปี 2023 แม็กลมดำแม็ก ขอบ 17 แม็กแท้เดิมจากโรงงานมีมาให้มือจับจะได้เป็นแบบสีเดียวกับตัวรถมาให้เรียบร้อยเลยพื้นที่กว้างขวางน่าใช้งาน นะคะพรมกระดุมสวยๆมีมาให้ปรับสภาพทุกอย่างเรียบร้อยหมดแล้ว ตัวน็อตไม่เคยขยับออกจากที่กระจกแท้เดิมจากโรงงานมีมาให้กับคุณลูกค้าครบโครงสร้างโครงสรรของเขาเดิมๆกันเลยนะคะแผ่นเพจเช็คได้จากเลขตัวเครื่องเลขตัวถัง สามารถเช็คจากประวัติศูนย์ได้เลยนะคะ พื้นที่กว้างขวางน่าใช้งานสำหรับคันนี้นะ ใครที่สนใจ นะคะ คุณลูกค้าใครที่สนใจรถ SUV รถบ้านมือเดียวนะคะ รุ่น Unlimited พิงบอกเลยว่าคันนี้ห้ามพลาดนะคะ ผ่อน 8,000 ต้นๆเท่านั้นเองนะคะ ได้เป็น Honda HR-V 1.8e รุ่น Unlimited ปี 2017 นะคะ กับราคาอยู่ที่ 459,000 บาท เครดิตดีลูกค้าจับไปเลยฟรีดาวน์นะ จับไปเลยฟรีดาวน์กันได้ไปอยู่ที่ 370,000เท่านั้นเองนะคะ ผ่อน 8,000 ต้นๆ ได้รถสวยๆ แบบนี้ไปใช้งานกันเลยนะคะ คุณลูกค้าราคานี้ 400,000 กว่าบาทรู้สึกว่าจะมีคันเดียวเท่านั้นเอง แล้วก็ได้รุ่นที่ยอดนิยม แล้วก็รุ่นที่หายากอีกหนึ่งคันเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยค่ะ มาดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยนะคะ สังเกตได้จากตัวน็อตรอยเม็ดอาร์ตต่างๆ แบตเตอรี่ก็ใหม่ๆกันเลยนะคะ ชุดไฟหน้าของแท้คานเดิมตรงแท้จากโรงงานรอยเม็ดอาร์ต ชุดไฟหน้าของแท้นะคะรอยเม็ดอาร์ตต่างๆ คันนี้เป็นเครื่อง1,800นะคะ คุณลูกค้าภายในห้องเครื่องยังไม่ได้ปรับสภาพการใช้งาน ตัวน็อตแก้มซ้ายแก้มขวา รอยเม็ดอาร์ตนะคะ แผ่นกันร้อนสติกเกอร์มอกนะคะรถของเราคือรับประกันแน่นอน ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเป็นสีกอไม้มีเล่มทุกคันนะคะ แล้วก็มีการตรวจรถให้ 274 รายการ มีการเช็คในส่วนของแบตเตอรี่น้ำมันเครื่อง แล้วก็รายละเอียดให้กับคุณลูกค้าทุกอย่าง สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจนะคะรถ SUV 5 ที่นั่ง รุ่นหายากวันนี้นะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์นำเข้ามาแล้วนะคะ แล้วก็ราคาไม่ถึง 500,000 เลย ราคาถือว่าถูกมากๆนะคะ ได้เป็นสีขาวมุก ออปชั่นครบมาให้กับคุณลูกค้าแบบนี้เลยนะคะ ได้เป็น Honda HR-V 1.8e เป็นรุ่น Unlimited ปี 2017 นะคะ กับราคาอยู่ที่ 459,000 บาท เครดิตดีลูกค้าจับไปเลยฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถ คันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ 8,000 ต้นๆ เท่านั้นเองนะคะ ได้รถ ครอบครัวแบบนี้ไปใช้งานกันเลยนะคะ ขอรายได้ 20,000 ขึ้นไปซื้อคนเดียวจบเลยนะคะ สนใจคันนี้โทรสอบถามรายละเอียดกันเข้ามาได้เลย 0827043253 เบอร์พิงแอดไลน์ได้นะคะ ออกได้ทุกอาชีพพนักงานบริษัทข้าราชการรัฐวิสาหกิจธุรกิจส่วนตัวกิจการส่วนตัวออกได้ ขอแค่ลูกค้ามีอาชีพและรายได้ที่ชัดเจนตรวจสอบได้แค่นั้นเองนะคะ หรือจะเข้ามาดูรถตัวจริงกันได้ที่เพชรยนต์สุวินทวงศ์46 มาเจอกับพิงได้เลย คันนี้ทะเบียนนี้ลูกค้าแคปหน้าจอแล้วโทรหาพิงได้เลย 0827043253 มีเพียง 1 คันเท่านั้นเองนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของพิงด้วยนะคะ คลิปต่อไปจะพาคุณลูกค้ามาดูรถคันไหนนะคะ ก็ขอให้คุณลูกค้าติดตามด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ